สวัสดีจ้า พาทัวร์จะให้วันนี้มาชมดอกไม้ที่บ้านเพชรที่บ้านปู่กับย่าตอนนี้ยังไม่ได้เดินทางกลับ กลับสุรินทร์มาถ่ายรูปก่อน ว่าอยู่ทุ่งดอกไม้ที่นี่อยู่ไหนเนี่ย มีหลากหลายสีมากสีขาวสีชมพูสีบานเย็นนี่สีขาว นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้น เป็นทุ่งดอกไม้เป็นทุ่งดอกไม้ที่อยู่ในตำบลนี่แหละ ที่ลูกชายอยู่นี่แหละอืม ก่อนที่จะ อืมมันมีสองที่สวยมากเลยอืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาถึงประตูแห่งรัก <laughs> โอ้โหเปิดเอง <laughs> ตอนเปิดเองเลย <laughs> เปิดเองเพราะลมนะคะ ไม่ใช่เพราะอะไรอ่าเข้ามาแล้วอืม เดี๋ยวเราไปทางเหมือนจะรู้หัวใจแตกสลาย เหมือนจะรู้หัวใจแตกสลาย <laughs> หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา <laughs> อืมก็พอได้อยู่เนาะทุกคนเนาะมันมีสองที่ แต่พาทัวร์เลือกสีนี้แหละเพราะจะรีบกลับไป ไปสุรินทร์อ๋ออันนี้ก็สีอีกสีหนึ่ง นี่สวยสวยอืม ขี่มอไซค์มานะคะเนี่ย มันมันร่วงเออร่วงโรยไปหมดแล้ว อืม มันร่วงมันโรยไปหมดแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันเคยมีเขาเคยเคยเห็นคนเขาถ่ายรูปอ่ะนะ ก็เลยว่าอยากรู้อยู่ตรงไหนพออยู่แถวบ้านเราเนี่ย ก็เลยมาถ่ายทุกคนดู มันก็เริ่มอันนี้หมดแล้วตอนแรกก็สวยเนาะ ธรรมดาแหละดอกไม้ร่วงย่อมร่วงโรยไปธรรมดา อืมเขาก็ทำทางเดินให้อย่างดี ก่อนบอกว่าหนากว่านี้สวยมากเห็นรูปที่ที่คนที่นี่เขาลงเฟซกันอะสวยสวยจริงเดินมาอีกทีหนึ่งนะเดินมาทางนี้ อ้าวเจอเสือ ไม่อยากเป็นเสือและไม่อยากล่าเหยื่อ จะขี่ขี่เอจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกัน นั่น จะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกัน ไปหาใครนะ ทางนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีต้นละทางนี้มีน้อยแล้วอืม คิดว่าปีหน้าจะสวยเพราะว่าเขาเพิ่งทำปีนี้ปีแรก ที่บอกว่าปีหน้าจะสวยเพราะอะไรเพราะว่ามันมัน ดอกมันร่วงมันเป็นเม็ดแล้วเนาะมันจะร่วง มันจะร่วงแล้วปีหน้ามันจะขึ้นเยอะกว่าเดิม อืมจะขึ้นน่าจะประมาณช่วงไหนไม่รู้แต่นี่มันร่วงโรยแล้วอ่ะช่วงนี้ น่าจะช่วงช่วงหน้าหนาวปีใหม่ ใหญ่อยู่นะทุกคนก็มีให้ อืมนะอืม ทัวร์เองก็ ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆอืม คลิปสั้นๆเอามันมีสองที่แต่คงไม่ไปถึงอีกที่หนึ่งหรอก อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ดอกไม้มองให้สวยมันก็สวยนะคะทุกคน มองให้ไม่สวยมันก็ไม่สวย อืม มันอยู่ที่คนมอง พาทัวร์ก็เช่นกัน มองให้พาทัวร์ดีก็ดีมองไม่พาทัวร์ไม่ดีก็ไม่ดี อุ๊ยเอาตัวเองไปเปรียบแบบกับดอกไม้ เปล่าหรอกอืมดอกไม้นี่มันเป็นดอกไม้ริมทาง แต่พาทัวร์ไม่ได้เป็นดอกไม้ริมทางนะคะ เป็นดอกไม้กลางทาง <laughs> พูดซะ เอ้ย